안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่เราจะมาอัปเดตเรื่องราวต่างๆ ให้ทุกคนได้ติดตามกันสำหรับในคลิปนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของ BABYMONSTER กับสองสาว taste ดีในเรื่องของแฟชั่นและการแต่งตัว Airport Look ในล่าสุดนี้จากการบินเกาหลีใต้ไปญี่ปุ่น เตรียมตัวขึ้นสู่ Summer Sonic นะครับ ซึ่งสองสาว taste ดีที่หลายๆคนเขาชื่นชมในเรื่องของการแต่งตัวแล้วก็แฟชั่นมานั้นก็จะเป็นอาสะแล้วก็ชิกิต้านั่นเองนะครับ น้องแคนนี่กับพี่อาสะคู่แม่ลูกของวงกันเลย เขาบอกว่าอาสะเนี่ยเป็นคนที่เหมาะสมกับคำว่าสาว taste ดีมากๆ ในเรื่องของการแต่งตัว เพราะว่าแต่ละลุคที่อาสะเนี่ยแต่งขึ้นมาก็คือมันได้หมดเลย อย่างล่าสุดนี้นะครับอาสาจะแต่งตัวแบบ feel กีฬาเทรนด์โอลิมปิกกำลังมา ก็ใส่เสื้อแนวกีฬาแต่ว่า match กับกระเป๋าแว่นรองเท้าทุกอย่างมันเลิศมันดูดี ทั้งๆที่แบบนี่มันลุคเสื้อกีฬาเลยนะ แต่ว่าอาสาทำได้ มาเจอกับเคสโทรศัพท์มือถือกระต่ายทั้งตัวเลยนะครับ บอกเลยว่ากระต่ายทั้งตัวจริงๆ ถ้าไม่รู้ว่านั่นคือเคสมือถือเนี่ยนึกว่าน้องอุ้มตุ๊กตามาด้วย แต่เคสนั้นก็ยังกลับมาเข้ากับชุดที่อาสะใส่ใน Airport Look ล่าสุดนี้ อ้าว ทำไมถึงทำได้ นี่แหละอาสะทำถึง ในเรื่องของชิกิต้านะครับ ชิกิต้าก็เป็นอีกหนึ่งคนที่แต่งตัวสายฝอและถูกใจอินเตอร์กันมาก ล่าสุดนี้ชิกิต้าก็แต่งสายฝอมาอีกรอบหนึ่งแล้วนะครับ เป็น all black ที่ถูกต้อง ชุดที่มีความแบบเหมือนจะหวานนะ แต่สีดำอ่ะฉันเท่ แล้วก็เติมความเท่เข้าไปด้วยแบบเส้นสายที่มีความแบบว่ามีหมุดเอยเป็นรูวงกลมเจาะเหล็กอะไรแบบนี้นะครับ มันเป็นหวานปนเท่ที่สีดำ ความหวานแบบขมๆ อันนี้แหละคือ dark chocolate ตัดกับถุงน่องแล้วก็รองเท้าบูทสูง ชิกิต้าทำให้ลุคนี้ไม่ได้หวานจนเกินไป ยังคงมีความเท่ที่มากกว่าความหวานอยู่ และเป็นสไตล์ของชิกิต้าไม่ทิ้งความเป็นสายฝอในตัวเอง ซึ่งหลายๆคนก็มองว่า สองคนนี้เนี่ยแต่งตัว Airport Look ครั้งไหน บินไปไหน แต่งตัวดีแล้วก็เป็นที่พูดถึงมากๆในเรื่องของ taste แฟชั่นของอาสะก็จะเปลี่ยนได้หลากหลายแนวของน้องชิกิต้าก็จะเป็นในเรื่องของแบบแต่งตัวสายฝอเป็นมักเน่สายฝออะไรแบบนี้นะครับ แล้วทุกคนล่ะเป็นยังไงบ้างกับ Airport Look หรือว่าแฟชั่นสนามบินของอาสะและชิกิต้าชอบกันไหม คิดว่าสมมงหรือเปล่าที่หลายๆคนเนี่ยมองว่าทั้งสองคนเป็นสาว taste ดีเป็นแฟชั่นนิสต้าของ BABYMONSTER และก็การแต่งตัวในการเดินทางบินแต่ละครั้งหรือว่าถ่ายรูปอะไรเนี่ยถ้าหากแต่งเองปุ๊บจะจึ้งจะปังเสมอเลยก็คอมเมนต์ขึ้นมาได้เลยนะครับ แต่ว่าเบมอนเนี่ยก็ต้องยอมรับเลยว่า taste ดีกันทั้งวงแต่งตัวเก่งกันหมด และแต่ละคนก็จะมีสไตล์ของแต่ละคนที่ชัดเจนมากๆ ใครชอบชิกิต้าหรืออาสะคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับ กับเรื่องของการแต่งตัวและแฟชั่น คลิปนี้ต้องขอตัวลาเพียงเท่านี้กลับมาเจอกันใหม่นะครับ ฝากกดไลค์กด subscribe กันด้วย สวัสดีครับ อันยอง